แนะนำหุ้นที่ถือระยะยาวเติมเรื่อยๆสักตัวได้ไหมครับ เอาแบบ ห้าถึงสิบ ปี เอาจริงๆผมแนะนำการลงทุนไม่ได้นะครับ แต่ว่าเอาเป็นเดี๋ยวผมหยิบสินทรัพย์ที่ผมลงทุนอยู่ แล้วก็ตัวผมเองมั่นใจก็แล้วกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ วี หรือว่ากองทุนตัวไหนก็ได้ที่มันไป sync กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังมองว่า ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยยังไงดัชนีอเมริกามันก็ขึ้นได้แบบไม่ยากนะครับ เพราะว่าสินทรัพย์ที่อยู่ภายใต้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมันดีมากๆนะ เอาเป็นพวก Nvidia Microsoft Apple อะไรพวกเนี้ยก็ดีอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญเนี่ยคือมัน rebalance ตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่าหุ้นตัวไหนมันกากเนี่ยก็โดนเตะออกจากแก๊งแล้วก็ไปหาตัวใหม่ที่มันดีกว่าเข้ามาด้วย ตัวที่สองเนี่ยคือ Microsoft นะครับสำหรับผมเนี่ยมองว่าบนโลกเนี้ยเราเลิกใช้ Microsoft มันยากมากๆแล้วนะครับ Microsoft ในที่นี้ไม่ใช่ Windows โอ เอส นะครับ แต่ว่า Microsoft ในที่นี้คือภาษาในการทำงาน วันนี้คุณโตไปคุณก็ต้องใช้พวก Microsoft Office สามหกห้า นะครับ เวลาเดี๋ยวนี้หางานก็ต้องมี LinkedIn ไปโชว์เขานะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณเปิดธุรกิจเอง คุณก็ต้อง save งานสมมติเป็น OneDrive หรือไม่ก็ต้องไป run เซิร์ฟเวอร์บน Microsoft Azure นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Microsoft เนี่ยมันเหมือนคนขายพลั่วในยุคที่คนขุดหาทองนะครับ ก็เลยมองว่า ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยน่าจะมีใครมาแทนเขายากจริงๆครับ อันที่สามเนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยพูดถึงแต่ว่าต้องเป็นระยะยาวมากๆจริงๆนะครับ คือดัชนีหุ้นรวมฝั่งจีนนะครับ เพราะว่าฝั่งจีนเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามีของดีอยู่เยอะมากนะครับ เช่น Alibaba Tencent Xiaomi เอส เอ็ม ไอ ซี แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยจะวิ่งหรือไม่วิ่งเนี่ยผมนะครับผมมองว่าอยู่ที่พี่สีล้วนๆเลยว่าพี่สีจะให้ตลาดหุ้นวิ่งหรือเปล่า ซึ่งระยะสั้นเนี่ยเราไม่รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาจะมาเชียร์ให้หุ้นขึ้นเมื่อไหร่นะครับ อย่างเมื่อต้นปีเนี่ยก็มีรอบหนึ่งที่เขาจัดประชุมพวกแก๊ง Big Tech ฝั่งจีนไปใช่ไหมครับ แต่ว่าระยะยาวเนี่ยผมมองว่ายังไงหุ้นที่เป็นของดีจริงๆก็ต้องวิ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องรอสักสิบ ปีอะไรประมาณนี้เลยในระยะสั้นไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเขาจะคิดยังไง และสำหรับเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าหุ้นตัวไหนที่คุณถืออยู่พอที่จะถือ ห้าถึงสิบ ปีได้บ้าง ลองมาบอกกันหน่อยนะครับ